พฤติกรรมการบริโภคของคนเมืองมักฝากท้องไว้กับร้านค้าหาบเร่แผงลอย ประกอบกับแม่ค้ามักปรุงอาหารค่อนข้างหวาน ตามนิสัยการติดหวานของคนไทยทำให้ได้รับน้ำตาลเพิ่มมากขึ้น โดยปกติกำหนดให้กินน้ำตาลได้วันละไม่เกิน 6 ช้อนชา การได้รับน้ำตาลที่มากเกินไปนี้ จะทำให้น้ำหนักเพิ่มอ้วนลงพุง และเสี่ยงสูงทำให้เป็นโรคเบาหวาน เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองสูง 2-4 เท่าจากคนปกติทั่วไป หากไม่รักษาทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางตา เท้าและไต เมื่อเป็นแล้วต้องรักษาไปเกือบตลอดชีวิต บางรายอาจถูกตัดขาได้ ดังนั้นเมื่อเริ่มอ้วนลงพุง ให้บอกตัวเองได้เลยว่ามีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคเบาหวานและโรคอื่นๆตามมาได้ จึงควรออกกำลังกายและควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วน ควรเลือกอาหารที่หวานน้อย มันน้อย เค็มน้อย หยุดทำร้ายตัวเอง หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพ โรคเบาหวานป้องกันได้ อยู่ที่ตัวคุณค่ะ